ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนักแข่ง Formula วัน หลังจากที่การแข่งขันจบลง สภาพของพวกเขาถึงดูอิดโรย ดูหมดเรี่ยวแรง เหมือนกับคนที่ใช้งานร่างกายมาอย่างหนัก ทั้งๆที่งานของพวกเขาคือการขับรถเพียงเท่านั้น ท่าทางที่ดูกระหายน้ำ ดื่มน้ำได้เป็นลิตรๆ คงจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าร่างกายของพวกเขาคงจะสูญเสียน้ำออกไปจากร่างกายมากพอสมควรในระหว่างที่เขาอยู่ในรถ แล้วอะไรกันที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียน้ำในร่างกายออกไปมากขนาดนี้ และพวกเขามีวิธีที่จะรับมือกับสิ่งนี้อย่างไร วันนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ก่อนจะไปรับชม ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องเพจ Facebook หน่อยนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามให้กับอีกหนึ่งช่องทางของเรา ที่นั่นจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ไว้ให้ทุกคนได้อ่านกัน ขอบคุณทุกคนมากๆครับ Formula วัน การแข่งขันที่วัดกันด้วยความเร็วระดับ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับนี้ เป็นอะไรที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ในการแข่งขัน นอกจากนักแข่งจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งแล้ว พวกเขายังต้องเผชิญกับความเครียดที่ส่งผลต่อร่างกาย แรงจีที่พวกเขาต้องเจอ ความร้อนที่เกิดจากอุณหภูมิแทร็กภายนอก และอุณหภูมิภายในห้องนักขับ ตลอดระยะเวลาการแข่งขัน การที่นักแข่งต้องนั่งอยู่ติดกับเครื่องยนต์ที่มีความร้อนสูง เป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนมากพอสมควรเลยนะครับ ในเมื่อนักแข่งต้องเจอกับความร้อนระดับนี้ ร่างกายของพวกเขาจึงต้องมีระบบระบายความร้อนที่ดีมารองรับ มันจึงสร้างเหงื่อขึ้นมาเพื่อระบายความร้อน และปรับสมดุลอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อช่วยป้องกันระบบในร่างกายล้มเหลว สภาพนักแข่งที่ดูเหมือนคนใช้ร่างกายอย่างหนัก เหงื่อท่วมตัวจากความร้อนภายในร่างกายที่สูงกว่าปกติ แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขาดน้ำ หากนักแข่งไม่เติมน้ำเข้าสู่ร่างกาย เพื่อเข้าไปทดแทนส่วนที่เสียไป ร่างกายก็จะไปดึงน้ำจากส่วนต่างๆมาใช้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อนักแข่งเป็นอย่างมาก และอาจจะทำให้นักแข่งคนนั้นหมดสติ หรืออาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เนื่องจากภาวะขาดน้ำ เพราะน้ำเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกาย เป็นส่วนประกอบของเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเรา การที่นักแข่งสูญเสียน้ำในร่างกายมากจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดผลกระทบที่จะตามมา คือความเหนื่อยล้าทางด้านร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการขับรถของพวกเขาลดลง หากร่างกายของพวกเขาไม่ฟิตจริงๆ ก็ยากที่จะยืนระยะได้จนจบการแข่งขัน ยกตัวอย่างจากกรณีของเซอร์จิโอ เปเรสในการแข่งขันที่ ยู เอส กลางปีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระบบน้ำดื่มของเขาล้มเหลว ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการขับรถของเชโก้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเชโก้ได้พูดถึงเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นเอาไว้ว่า ตัวเขาเริ่มรู้สึกอ่อนแรงหลังจากการแข่งขันในรอบที่ ยี่สิบ เขาสูญเสียพละกำลังทั้งมือและเท้า รวมถึงการมองเห็นที่ลดลง ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่เขาไม่หมดสติไปในระหว่างการแข่งขัน และสามารถแข่งขันจนจบได้ โดยการแข่งขันหนึ่งสนาม นักแข่งจะต้องเสียเหงื่อในปริมาณเทียบเท่ากับขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จำนวน สอง ขวดกันเลยทีเดียว เราจึงได้เห็นการเตรียมพร้อมในห้องพักสำหรับนักแข่งที่ได้ขึ้นโพเดียม ที่จำเป็นต้องมีน้ำดื่มและผ้าเย็น เตรียมไว้ให้กับนักแข่ง เพื่อให้นักแข่งได้ฟื้นฟูปริมาณน้ำในร่างกาย ที่พวกเขาได้สูญเสียไป และปรับอุณหภูมิในร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ ในเมื่อนักแข่งมีความเสี่ยงที่จะสามารถเกิดภาวะขาดน้ำได้ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น นักแข่งจะดื่มน้ำที่เหมาะสมกับร่างกาย โดยน้ำที่พวกเขาดื่มจะเป็นน้ำดื่มสูตรพิเศษ ที่ประกอบไปด้วยกลูโคสและวิตามินหลายชนิด ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่นักแข่ง และยังเพิ่มประสิทธิภาพในระดับที่สูงกว่าการดื่มน้ำธรรมดาเพียงอย่างเดียว โดยนักแข่งจะดื่มประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า ลิตร เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่เหมาะสม ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น และเมื่อจบการแข่งขันก็จะดื่มอีกครั้งเพื่อฟื้นฟูน้ำในร่างกายที่เสียไป แต่ถ้ากรณีที่ต้องแข่งขันกันภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนจัด การดื่มน้ำก่อนการแข่งขันคงไม่เพียงพอต่อปริมาณน้ำที่จะสูญเสียไป ทีมงานของแต่ละทีมจึงได้คิดค้นและออกแบบกลไกระบบน้ำดื่มที่จะทำให้นักแข่งสามารถดื่มน้ำได้ในระหว่างที่กำลังแข่งขัน แม้ว่าในตอนนั้นรถกำลังวิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม โดยโจทย์ที่ทีมงานแต่ละทีมได้รับก็จะออกไปในแนวทางเดียวกัน คือทำอย่างไรก็ได้ ให้นักแข่งสามารถดื่มน้ำได้สะดวกและรวดเร็วที่สุด โดยที่นักแข่งจะต้องไม่เสียสมาธิกับเกมการแข่งขันในสนาม โจทย์นี้ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันยากมากๆเลย โดยขนาดพื้นที่ภายในห้องนักขับที่ถูกออกแบบมาให้พอดีกับตัวนักแข่ง การจะหาตำแหน่งที่วางอุปกรณ์กักเก็บน้ำก็จะทำได้ยากมากขึ้นไปด้วย โดยระบบดื่มน้ำของทีมแข่งอย่าง Mercedes พวกเขาได้มีการออกแบบกลไกโดยใช้อุปกรณ์ที่ประกอบไปด้วย ถุงเอาไว้กักเก็บน้ำ ท่อสายยางสำหรับลำเลียงน้ำ และมีอุปกรณ์ที่มีหน้าที่เป็นวาล์วสำหรับเปิดปิดมาคั่นกลางเอาไว้ เมื่อนักแข่งออกแรงดูดน้ำ น้ำจะถูกลำเลียงออกมาจากถุงกักเก็บน้ำผ่านวาล์วเปิดปิด ก่อนจะส่งตรงขึ้นไปสู่ปากของนักแข่ง โดยสายยางที่ซ่อนอยู่ในหมวก เมื่อนักแข่งดูดน้ำเสร็จแล้ว น้ำในท่อสายยางจะค่อยๆไหลกลับไปสู่ถุงกักเก็บน้ำเช่นเดิม นับว่าเป็นกลไกที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพจริงๆเลยนะครับ หรือในบางทีมก็มีรูปแบบและกลไกการทำงานที่แตกต่างออกไป มีความซับซ้อนในขั้นตอนการใช้งานที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เมื่อนักแข่งต้องการดื่มน้ำ เขาจะต้องกดปุ่มบนพวงมาลัยของตัวรถ จากนั้นระบบจะปั๊มน้ำดื่มลำเลียงผ่านสายยางขึ้นมาสู่ปากของนักแข่งที่จะติดตั้งอยู่ภายในหมวก แม้ระบบน้ำดื่มของแต่ละทีมจะมีกลไกการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ใช่ว่าจะมีกลไกไหนถูกหรือผิด เพราะกลไกเหล่านี้ต้องออกแบบตามความต้องการของนักแข่งของพวกเขาว่าถนัดวิธีการแบบไหนมากที่สุด สะดวกที่สุด และรวดเร็วที่สุด ที่สำคัญระบบดื่มน้ำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตนักแข่งโดยเฉพาะ ซึ่งทาง เอฟ ไอ เอ ผู้จัดการแข่งขัน Formula วัน ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพื่อรักษาชีวิตของนักแข่งในรายการของพวกเขา เราจะสามารถสังเกตได้จากช่วงเวลาหลังจากการแข่งขันจบลง นักแข่งทุกคนจะต้องเดินไปชั่งน้ำหนักกับทางเจ้าหน้าที่ เอฟ ไอ เอ ที่จะคอยเก็บข้อมูลน้ำหนักของแต่ละคน ว่าน้ำหนักพวกเขาลดลงไปเท่าไหร่กันบ้าง หลังจากการแข่งขันจบลง เพื่อนำข้อมูลในส่วนนี้ไปวิเคราะห์และนำไปสู่การพัฒนาในด้านนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าระบบน้ำดื่มจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักแข่งในระหว่างการแข่งขัน แต่ทาง Formula วัน ไม่ได้บังคับนักแข่งว่าจะต้องติดตั้งระบบน้ำดื่มไว้ในรถทุกคัน บางสนามหากนักแข่งและทีมเห็นว่าอุณหภูมิของแทร็กไม่ได้สูงจนเกินไป และไม่ทำให้นักแข่งเสียเหงื่อได้มากขนาดนั้น พวกเขาก็สามารถไม่ติดตั้งระบบนี้เข้าไปในตัวรถได้ เพราะการเพิ่มระบบนี้เข้าไปเสมือนเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรถมากขึ้นไปอีก ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า Formula วัน เขาแข่งขันกันในทุกรายละเอียด การหลุดรายละเอียดเพียงเล็กน้อย อาจจะทำให้พวกเขาพลาดชัยชนะในเกมการแข่งขันได้ แต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ชีวิตนักแข่งย่อมสำคัญกว่าชัยชนะบนโพเดียมนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งเล็กๆ ที่สำคัญต่อร่างกายของนักแข่งเป็นอย่างมาก ว่าแล้วพวกเราต้องไปหาระบบน้ำดื่มมาติดตั้งไว้ในรถของพวกเรากันแล้วล่ะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของความสำคัญของน้ำที่ส่งผลต่อร่างกายของนักแข่ง หากมีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาด ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยเลยนะครับ เช่นเดิมครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราได้เปิดช่องทางการสนับสนุนเพิ่มเติมผ่านฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ